สวัสดีครับ ชื่อนายฐิตินันท์ แซ่เฮียนะครับ ตอนนี้ก็รับใช้พระเจ้าอยู่ในกลุ่ม พี พี ไอ ซี เอฟ ครับ แล้วก็เป็น staff full time อยู่ที่คริสตจักรครับ วันนี้อยากจะมาขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการดูแลของพระเจ้าภายในครอบครัวนะครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ ก็มีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยในในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ทั้งคุณพ่อเองก็ตกงานใช่ไหมฮะ เพราะว่าปกติคุณพ่อเนี่ยขับรถจากประเทศไทยไปมาเลจากมาเลมาประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอพอเกิดสถานการณ์โควิดเกิดการเขาเรียกว่าล็อกดาวน์ใช่ไหมฮะปิดด่าน อะไรก็ปิดหมดทำให้ไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ดูแลทำให้คุณพ่อเองก็มีมีเขาเรียกว่ามีลู่ทางมีอาชีพอะไรเงี้ยที่เพิ่มขึ้นในเวลานั้นก็คือการส่งของจากประเทศไทยส่งไปที่มาเลโดยมีเพื่อนของพ่ออะไรเงี้ยเขาก็มาจ้างให้พ่อทำงานให้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่เออเดือนหนึ่งมันมันก็ได้ประมาณ ห้าหกพัน อะไรอย่างเงี้ยในในแต่ละครั้งนะก็เราก็อธิษฐานขอพระเจ้าแบบขอให้ได้มีงานแบบเนี้ยเข้ามาเดือนหนึ่งสัก สองถึงสาม ครั้งก็ก็พอแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็เพียงพอต่อการใช้จ่ายอะไรเงี้ยนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่ก็มีงานเข้ามาในในช่วงเวลานั้นที่พระเจ้าก็ทรงดูแลเราอยู่เสมอครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยก็คือขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องของพระเจ้าภายใน ครอบครัวอีกเนาะก็คือคุณพ่อเนี่ยตอนนั้นก็อยากจะทำธุรกิจนะก็คือเลี้ยงด้วงนะครับเลี้ยงด้วงอะไรอย่างเงี้ยเออพ่อก็พยายามที่จะสร้างพื้นที่ที่ที่สามารถเลี้ยงเลี้ยงด้วงได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เออแกก็ไปปีนกำแพง รั้วบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเลยนะเวลานั้นแล้วก็แกก็ขึ้นไปทำทำทำหลังคาทำอะไรของแกเนี่ยฮะแล้วก็ เกิดหน้ามืดเออหมดสติแล้วก็ตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ในเวลานั้นก็เป็นความตกใจภายในครอบครัวมากครับเออก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ดูแลนะไม่ให้สมองไม่เป็นอะไร มีอาการแค่แบบมีกระดูกร้าวที่ที่ข้อมืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆที่พระเจ้าก็ปกป้องแล้วก็เห็นการเยียวยารักษาของพระเจ้าที่ที่รวดเร็วนะภายในระยะเวลาแค่เดือนกว่าๆสองเดือนอะไรเงี้ยเออคุณพ่อก็กลับมาใช้แขนได้ปกติเนี่ยครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ให้มีอาการใดๆแทรกซ้อนแล้วก็เห็นการดูแลของของพระเจ้า ใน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 อุบัติเหตุในครั้งเนี้ยครับก็เราก็อธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าดูแลให้ให้ไม่เจ็บป่วยอะไรมากเนาะเพราะว่ามันมีอาการต่อเนื่องเนาะพ่อบอกว่าพ่อแบบ ลุกเวลาลุกเวลานั่งอะไรเงี้ยก็จะเวียนหัวอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เห็นการดูแลของพระเจ้าที่ภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนอะไรเงี้ยเออก็กลับมาสู่สภาพปกติอะไรเงี้ยครับอีกเรื่องนึงนะครับก็ ที่อยากขอบคุณพระเจ้าเนาะก็พอสถานการณ์โควิดมันเริ่มดีขึ้นใช่ไหมฮะคุณพ่อก็จำเป็นที่จะต้องกลับประเทศเนาะเราในช่วงเวลาเนี้ยคือสองปีเนาะที่พ่อไม่ได้กลับประเทศเลยเนาะเพราะว่าด่านมันปิดเนาะไม่สามารถกลับประเทศได้แล้วก็ไปทำเรื่องต่างๆก็แบบเออติดต่อประสานงานต่างๆก็อาจจะมีความไม่เข้าใจตรงกันบ้างหรือว่าเกิดความเข้าใจผิดต่างๆอะไรเงี้ยเออก็ทำให้คุณพ่อก็อยู่ในประเทศยาวถึงประมาณสองปีกว่าๆเออพอถึงวันที่ด่านเปิดเนี่ยคุณพ่อก็กลับไปนะผมก็มีโอกาสได้ไปส่งคุณพ่อที่ด่านใช่ไหมฮะก็ปรากฏว่า มันก็เกิดปัญหาขึ้นในในเวลานั้นครับก็คือว่าพอ พอจะไปจ็อบอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ให้จ็อบเนาะเพราะว่าเราอยู่เกิน เขาบอกว่าจำเป็นจะต้องเสียค่าปรับแต่ว่าอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือว่าการโดนอ่าแบ็คลิสต์เอ่อ การโดนแบ็คลิสต์การโดนแบ็คลิสต์ก็คือการไม่สามารถเข้ามาในประเทศไทยได้อะไรเงี้ยซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่สิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นจริงๆก็คือ พ่อก็พ่ออาจจะต้องโดนแบ็คลิสต์อะไรเงี้ยเป็นเวลา สามปีซึ่งสามปีเป็นเวลาที่โอเยอะนะสำหรับผมเพราะว่าเราอยู่กับพ่อตลอดอะไรแบบเนี้ยครับ แล้วก็แล้วก็เกิดความกังวลเกิดความเครียดเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะก็ ในเวลานั้นก็โอ้ยร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่า เราเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าเออขอพระเจ้าช่วยให้มันมีลู่ทางให้มันมีวิธีการเนาะในเวลานั้นคุณพ่อก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะออกไปทันทีเพราะว่าเอกสารบางบางอย่างมันยังไม่เรียบร้อยต้องกลับมาทำก่อน เออในเวลานั้นเออเราเราก็อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเนาะอย่าให้โดนแบล็คลิสต์เลยเพราะว่า ในในในอนาคตนะเราก็มีแผนหลายๆอย่างที่เออที่จะต้องมีคุณพ่อด้วยอะไรเงี้ย ทำให้ก็ก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าให้มีลู่ทางให้มีวิธีการต่างๆแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าก็มีลู่ทางจริงๆนะที่ที่จะทำให้คุณพ่อไม่โดนแบล็คลิสต์อะไรเงี้ยนะผ่านทางเพื่อนของพ่อนะที่ที่เขาก็คือมันไม่ได้มีแค่พ่อคนเดียวที่เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นเพราะว่ามันมีคนคนอีกเยอะที่เขาเขาประสบปัญหาเนี่ยเขาก็ร้องเรียนกลับเข้าไปในในในที่นั้นนะมันก็มี มีการเปลี่ยนแปลงมีการพูดคุยของคนระดับสูงอะไรเงี้ยฮะก็ทำให้เห็นการเห็นการคลี่คลายแล้วก็ การอ่าเขาเรียกว่า ปลดปลดออกอะไรเงี้ยในในในเหตุการณ์นั้นครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราก็เราก็รอนะเราก็รอดูว่าเมื่อเมื่อพ่อกลับไปประเทศประเทศมาเลแล้วเนี่ยเออแล้วแกก็จะกลับมาประเทศไทยได้ไหมก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะคุณพ่อก็ก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยได้อย่างอย่างไม่มีปัญหาใดๆเลยก็ พ่อก็กลับมาเยี่ยมในในบางครั้งอะไรเงี้ยครับนะก็ขอบคุณพระเจ้า ที่ที่เห็นการดูแลของพระเจ้าเนาะไม่เพียงเท่านั้นเนาะเมื่อคุณพ่อกลับไปที่มาเลเนี่ยคุณพ่อก็ได้ไปทำงานด้วยเออก็เห็นว่าพ่อกลับไปพ่อก็ไปทำงานนะชีวิตก็ สดชื่นแจ่มใสมากยิ่งขึ้นนะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ทรงดูแลชีวิตอยู่อยู่เสมอครับผมก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่าจริงๆแล้ว แผนการของพระเจ้าเนี่ยเป็นเป็นแผนการที่เราอาจจะ นึกไม่ถึงเนาะหรือว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในในชีวิตของเราเนี่ยบางอย่างเราอาจจะไม่เข้าใจเนาะแต่ว่าพระเจ้ามีแผนการแล้วก็มีน้ำพระทัยที่ที่ดีสำหรับชีวิตของเราเนาะเพียงแค่วันนี้เราวางใจในพระเจ้าเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากให้เราเองได้อธิษฐานต่อพระเจ้าของเราอยู่เสมอแล้วก็ ไว้ไว้วางใจอ่ะเลยแล้วก็รอคอยเวลาของพระเจ้านะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะหนุนใจพี่น้องในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้าถึงหกนะครับที่บอกว่าจงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นนะครับก็หนุนใจพี่น้องนะครับเราจะเป็นคนนั้นที่จะไว้วางใจพระเจ้าในทุกสถานการณ์และให้พระเจ้านำในทุกแผนการในชีวิตของเราเสมอนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ